สวัสดีทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เราจะมายืนยันการปิดอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ปิดเป็น eFootball นะครับเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดศูนย์ หรือว่า eFootball eFootball สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับโดยนะครับเกมจะปิดปรับปรุงนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับเวลานะครับประมาณ ห้าโมงเย็นของวันพุธนะใช่ป่ะถ้าผมถ้าผมจำปฏิทินไม่ผิดนะครับนั่นก็คือนี่ นะครับวันที่ สิบเอ็ด นะ เนี่ย นะครับวันพุธนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับผมจนถึงบ่ายสามของวันพฤหัสนะครับก็เกมก็จะเปิดจากการอัปเดตนะครับนั่นก็คือนี่ก็จะปิดตั้งแต่เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับทุกคนเปิดบ่ายสามของวันที่ สิบสอง ก็คือวันพฤหัสนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เตรียม อัปเดตครั้งใหญ่ครับเตรียมทองไว้เปิดพวก epic ใหม่ๆก็เตรียมทองเอาไว้ได้เลยนะครับหรือใครที่แบบว่า อาจจะต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะอาจจะมีการเลื่อนนะไม่รวมระยะเวลาการเลื่อนนะอาจจะเลื่อนไปอีกวันก็ได้นะพี่ครูอาจจะไม่แน่ชัดนะแต่ก็เตรียมใจไว้อีกอย่างนะครับถ้าปิดอัปเดตน้อยวันขนาดนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับสำหรับการอัปเดตนะเดี๋ยวจากหลังจากการอัปเดตมาถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะมีข้อมูลมาให้นะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีข้อมูลมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะก็มายืนยันได้เฉยนะสำหรับการปิดอัปเดตครั้งใหญ่เป็น eFootball เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับขอบคุณครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ